คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ตั้มมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยมาฝากนะคะเพื่อนๆเป็นเลขไทยรัฐเดลินิวส์แล้วก็บางกอกทูเดย์นะคะสามสำนักเทียบชนเลขกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูของวันที่หนึ่งเดือนมีนาที่ผ่านมากันเลยนะคะเพื่อนๆออกนะคะเพื่อนๆห้า สาม แปดนะคะแล้วก็ เจ็ดสามนะคะเพื่อนๆคะ เข้าเลขที่ต้อมชอบตรงๆเลยนะคะ สามแปดนะคะเพื่อนๆสามแปดเนาะส่วนเจ็ดสามนะคะเลขอยู่ใน ตารางไทยรัฐนะคะเพื่อนๆมีเลขเจ็ดแล้วก็เลขสามนะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเสียดายมากๆเลยค่ะของ Daily News ก็มีเลขเจ็ดกับเลขสามนะคะเด่นที่เลขสามด้วยนะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะแต่เราก็เพื่อนๆท่านไหนที่ตามสามแปดนะคะก็เข้าบนตรงๆนะคะ ยังไงเราก็ไปตามกันต่อเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆไทยรัฐนะคะมีเลขหนึ่งนะคะ เลขสาม เลขสอง เลขแปดแล้วก็เลขห้านะคะส่วน Daily New นะคะเพื่อนๆ Daily New มีเลขสี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง ห้าแล้วก็แปดนะคะเพื่อนๆ Daily New เน้นนะคะเลขสี่แล้วก็เลขสามตรงกลางตารางนะคะ ส่วนบางกอกทูเดย์นะคะเพื่อนๆมีเลขห้า เลขเก้าเลขสาม สี่ เลขเจ็ด เลขสอง เลขหกแล้วก็เลขศูนย์นะคะเพื่อนๆเรามาดูเลขเด่นกันเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะต้องจะไปเร็วหน่อยนะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะเป็นเลขสาม กับเลขห้านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเลขสามมีทุก มีทั้งสามสำนักเลยนะคะอยู่ตรงกลางก็คือเลขเด่นเลยค่ะเพื่อนๆมีสามนะคะ แล้วก็เลขห้านะคะเพื่อนๆเลขห้าเนาะ เลขสามมี สามสองนะคะเพื่อนๆ สามสี่ สามแปด ตัวเดิมนะคะ เพื่อนๆท่านไหนจะกลับเป็น แปดสาม ก็ได้นะคะ แล้วก็เลขห้าก็จะมี ห้าสอง ค่ะ ห้าสาม แล้วก็ ห้าสี่ นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขสี่นะคะ มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่เจ็ด นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ ก็ตามได้เนาะ เพื่อนๆคะ ต้อมชอบ หนึ่งแปด ค่ะ สองแปด เจ็ดเจ็ด ตัวสุดท้ายก็คือ เก้าสี่ นะคะ แต่เลขพศยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆ หกสี่สี่หก ยังไม่ออกนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนาะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ หกสี่ เนาะ ค่ะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย